ดูหน่อไม้หน่อยมะ หน่อไม้ไหม หน่อไม้มีไหม เอฟ ซี ให้หาหน่อไม้นะเฮ้ย ไม่ได้มาหาอะไร ไม่มีเลยฮะโอ้ มีเหมือนกันรอยคนหาเหมือนกันไม้หวานไหมก่อนนี้เดี๋ยวไปดูข้างในก่อนเนาะ รอยผู้ใดมาใบใหม่เลย ไม้หวาน เอฟ ซี ก่อนนี้ เดี๋ยว ไม่มีแล้วมั้ง หมดไปหมดแล้ว ก็เป็นกองกระถางเลยเราจะได้หรือพวก ไม่มีแล้วหน่อไม้หมดแล้วมั้งเนี่ยพวกเอาไปหมดแล้วให้มาสิ ระวังงูจงอางนะเว้ยเฮ้ย นี่มันจงอางนะเว้ย โอ้ยมีสักหน่อเลย ตายมาช้าไป มาเช้านี่แหลนเลยไหนสิ เหลือจักหน่อเลยอ่ะ เอาเรียบเลยอ่ะ เอฟ ซี ไม่ต้องหัวกินจักหน่อเลยอ่ะไปเร็ว มา ไปไปไปไม่มีเร็ว ไม่มี เอฟ ซี ไปดูก่อนนู้นไปเร็ว มาออกมา ขึ้นรถเลย ไปน้ำมันก็แพงๆรถก็ไม่อยากจะขับแล้วพูดมาก็วกไปหาน้ำมันเขาอีกทำไงได้มันก็ จริงๆก็ต้องพูดบ้างเลย เอฟ ซี น้ำมันค่าแรงขึ้นก็ไม่มีจำ มีเหตุผลแล้วสำคัญแล้วค่าน้ำมันก็ขึ้น ขึ้นตามมาหาหน่อไม้ดีกว่าไร้สาระ เฮ้ยเร็ว มีอะไรละแท็กตรงนั้นแท็กมา โอ้ไม้ไม่เหลือเลย จะมึงจะมิมมั้ง เอฟ ซี นี่มีหน่อไม้เลยไหม โอ้เข้ามาเห็ดก็ไม่มี เข้ามามันหมดแล้วมั้ง เอฟ ซี อืม ไม่เหลือแล้ว ไม่เหลือแล้วนะไปก่อนก่อนเร็ว พาไปมาเดินเล่นครับผมหาหน่อไม้ไปเรื่อยเฉยคลิปก็มีแค่นี้นะครับผมไม่มีอะไรหรอก มันก็ไม่มีสาระหรอกแต่มันก็ดูเพื่อสนุกไป ใครไม่สนุกผมว่าผมสนุกนะผมทำเองสนุกครับ เอฟ ซี มีความสุขด้วยจะได้ไม่ซึมเศร้าไง พวกสวฮะแนะนำให้ทำ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมาก เอฟ ซี เป็น อี พี สองต่อเลยนะฮะ พาเด็กน้อยไปที่แก่งต่อครับผมเอ้า ขอบคุณมากฮะ อ่ะ ไป สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากครับ เอฟ ซี ที่มาถึงวันนี้ฮะสวัสดีครับผมสู้ๆครับผม